แนะนำมือถือที่มาพร้อมกับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ รับรองว่ามือถือชุดนี้ที่เราแนะนำไปเนี่ย เพื่อนๆเอาไปใช้งานก็สามารถเก็บข้อมูลได้อย่างจุใจไม่มีเมมเต็มอย่างแน่นอนนะครับ ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทด้วยซ้ำไปเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าเป็น ROM ที่หาซื้อได้ไม่ยากแล้วนะครับ ว่าแต่จะมีรุ่นไหนบ้างนั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่รุ่นแรกเลยนะครับ ก็คือเป็น TCL สี่สิบ SE นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นมือถือจากแบรนด์ที่บางคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาในการเป็นสมาร์ทโฟน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ทีวีมา หรือว่าใครที่ตามข่าวสารวงการทีวีมา TCL เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่เรียกได้ว่าทำตลาดในบ้านเรามาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงหลังมาก็มีสมาร์ทโฟนมาวางจำหน่ายด้วยนะครับโดยตัว TCL สี่สิบ SE เนี่ยนะครับ จริงๆราคาเริ่มต้นเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าตัวนั้นมันเป็นรุ่น RAM สี่ แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ แต่ว่าตัวที่เราแนะนำเนี่ยเป็นตัว RAM หก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าเป็นมือถือ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกที่ราคาเรียกได้ว่าน่ารักที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ โดยตัว TCL สี่สิบ SE นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอที่มีความละเอียดที่ เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็ตัวชิปประมวลผลเนี่ยเป็น MediaTek Helio จี สามสิบเจ็ด นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ในส่วนของตัว RAM กับ ROM ก็บอกไปแล้วนะครับ มี RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ RAM หก ROM สองร้อยสิบหก นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง สาม ตัว คือกล้องหลังเซ็นเซอร์หลักเนี่ยความละเอียด ห้าสิบล้านพิกเซล มีกล้อง depth แล้วก็กล้อง macro ความละเอียด สองล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัวกล้องหน้าของ TCL สี่สิบ SE ตัวนี้กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบสาม แล้วก็แบตเตอรี่ในความจุอยู่ที่ ห้าพันสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่รุ่นเริ่มต้นที่น่าใช้งานนะครับ ตัวชิปอย่าง Helio จี สามสิบเจ็ด นี้ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับ เล่นเกมพวก puzzle ได้นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เองก็ตัวนี้ให้แบตเตอรี่ค่อนข้างความจุสูงนะ ห้าพันสิบ มิลลิแอมป์ก็น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งที่ใช้งานได้ดีนะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วไป ใช้งานโซเชียลมีเดีย แล้วก็คนที่เน้นแบบว่าเก็บพวกรูปถ่ายเก็บอะไรต่างๆ โหลดแอปเยอะๆ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ รุ่นที่สองนะครับเป็น Realme C ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นกลางที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยประมาณ หกพัน บาท แต่ว่าก็โดยตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นรุ่น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ แต่ว่าตัวที่เราแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นตัว RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าเป็นราคาที่แบบน่าสนใจนะสำหรับคนที่อยากได้มือถือความจุเยอะๆนะครับ แล้วก็สเปคดีขึ้นมาจากตัว TCL สี่สิบ SE ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับสเปคของตัว Realme C ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่เลยนะครับ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอความละเอียด Full เอช ดี Plus ด้วยนะครับ ตัวชิปประมวลผลนะครับ เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบแปด นะครับ เป็นชิป Octa Core ที่ให้ประสิทธิภาพสูงกว่าในตัว TCL สี่สิบ SE นะครับ ตัวนี้ก็สามารถพอจะเล่นเกมได้และเล่น อาร์ โอ วี ได้นะครับ พับจี ก็เล่นได้นะครับ ในส่วนของตัวหน่วยความจำนะครับ หรือว่า RAM กับ ROM เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ มี RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ RAM แปด ROM สองร้อยสิบหก นะครับ ก็ถือว่าอันเนี้ยดูใช้งานได้จริงแล้ว ระบบปฏิบัติการนะครับ เป็น Android สิบสาม นะครับที่ครอบด้วย Realme ยู ไอ สี่จุดศูนย์ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องถ่ายภาพเซ็นเซอร์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับกับตัวกล้อง Depth Camera สอง ล้านพิกเซลแล้วก็มีกล้องหน้าความละเอียดที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับในส่วนตัวแบตเตอรี่ของ Realme C ห้าสิบห้า นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับระบบชาร์จเร็วที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับโดยรวมถือว่าเป็นมือถือที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่มีงบประมาณไม่เกิน แปดพัน บาท มีโจทย์คืออยากได้ความจุเยอะๆนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะได้ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แล้วก็สเปคเนี่ยเพียงพอต่อการเล่นเกมทั่วไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นเกมที่ไม่ได้กินสเปคเยอะมากละกัน อาร์ โอ วี เนี่ยผมว่าเล่นได้นะปรับเกือบสุดเลยก็น่าจะเล่นลื่นอยู่นะครับกับตัวชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบแปด ตัวนี้นะครับก็ที่สำคัญคือถือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ Realme เพิ่งเปิดตัวมาหมาดๆด้วยครับ ถัดมานะครับมือถือความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รุ่นถัดมาที่เราจะแนะนำกันนะครับราคาก็สูงขึ้นมาหน่อยแต่ยังไม่เกินหมื่นนะตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม นะครับชื่อรุ่นค่อนข้างยาวเลยนะครับสำหรับ Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมี หนึ่ง เอส เค ยู ก็คือเป็นรุ่น RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าสเปคสูงกว่า Realme C ห้าสิบห้า ราคาก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับได้สเปคที่ดีกว่าในหลายๆด้านเลยเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่เหมือนกันเลยนะครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus นะครับแล้วก็ตัวนี้อัตรา refresh หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าปัดปัดหน้าจอกันแบบลื่นๆเลยนะครับตัวชิปประมวลผลนะครับ Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยใช้ชิปอย่าง Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับเป็นชิป Octa Core ความเร็ว สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ตัวนี้ก็เล่นเกมปรับสูงได้เลยนะครับเผลอๆจะเล่นเกมอย่างพวก Genshin Impact ได้ด้วยนะครับสำหรับชิปตัวนี้นะแล้วก็ในส่วนของหน่วยความจำที่บอกไปนะครับเป็น RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับในตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม มาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวนะครับเป็นกล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน แล้วก็มีกล้องมาโครกับกล้อง Depth Camera สองล้านพิกเซลรวมถึงตัวกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้เป็น เอ็กซ์ โอ เอส สิบสอง นะครับที่มีพื้นฐานบน Android สิบสอง ซึ่งถือเป็นระบบปฏิบัติการที่ เวอร์ชันมันอาจจะน้อยกว่าคู่แข่งเล็กน้อยแต่ว่าผมว่า Android ช่วงหลังมาก็ความแตกต่างเรื่องของฟีเจอร์ไม่ได้มีเพิ่มมากนักนะครับถือว่าเป็นจุดที่พอจะมองข้ามไปได้เหมือนกันส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของ Infinix Zero ห้า จี ตัวนี้ก็แบตเตอรี่ความจุที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็รองรับระบบชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ด้วยถือว่าเป็นมือถือที่ค่อนข้างครบเครื่องนะในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับช่องทางออนไลน์ก็มีให้ซื้อกันนะครับในพวก Lazada Official ก็ช่วงนี้เติมของเยอะแล้วนะครับถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าถ้าเน้นความคุ้มค่าแล้วกันนะครับ Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม กับราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยได้มือถือ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ได้สเปคที่ค่อนข้างดีเลยนะครับถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันครับ ถัดมานะครับเป็นมือถือ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาสูงขึ้นมาหน่อยอันนี้เกินหมื่นไปแล้วแต่ว่าเกินมานิดเดียวนะครับก็คือ Honor เอ็กซ์ เก้า เอ นะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็น แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวนี้มีจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์ที่มีความแบบใกล้เคียงพวกสมาร์ทโฟนเรือธงนะครับ วัสดุตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่าก็แลกกับสเปคบางส่วนที่อาจจะไม่ได้เร็วแรงเท่ากับรุ่นก่อนหน้านะครับสำหรับสเปคของ Honor เอ็กซ์ เก้า เอ นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นจอ Curve โอ แอล อี ดี แบบ สิบ บิตนะครับ ความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้ทนทานด้วยนะ เขาเอาไปทดสอบในการทุบพวกเปลือกวอลนัททุบปูนึ่งอะไรพวกนี้ก็ทุบได้หน้าจอทนทานมากสำหรับหน้าจอของ Honor เอ็กซ์ เก้า เอ นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับชิปประมวลผลอย่าง Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า นะครับ ตัวนี้ใช้งาน ห้าจี ได้ด้วยนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ในส่วนของ RAM ROM นะครับ บอกไปแล้ว RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ มาพร้อมกับตัวกล้องหลังนะครับ ความละเอียดสูงอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide เลยมุมกว้างด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นมือถือความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รุ่นแรกเลยนะครับ ในราคาที่ถูกที่สุดแล้วล่ะ ที่มีกล้อง Ultra Wide มาให้นะครับ กล้อง Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็มีตัวกล้อง macro สองล้านพิกเซลในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับ Magic ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง นะครับ มีพื้นฐานบน Android เวอร์ชัน สิบสอง ซึ่งตัวนี้ใช้งาน Google ได้เต็มรูปแบบนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยความจุสูงเหมือนกันนะ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ รองรับระบบชาร์จเร็วที่ สี่สิบ วัตต์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้มือถือที่วัสดุดีหน่อย ดีไซน์สวยงามหน่อยนะครับ มีกล้อง Ultra Wide มีความจุในตัวเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ Honor เอ็กซ์ เก้า เอ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ มาถึงรุ่นสุดท้ายที่เราจะมาแนะนำกันนะครับสำหรับมือถือความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ อันนี้ก็ผมข้ามมาหลายรุ่นเหมือนกันนะ บอกราคาก่อนนะครับสำหรับราคาของเจ้า POCO เอ็กซ์ ห้า Pro ห้าจี นะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ระหว่างทางเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามีมือถือ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ หลายรุ่นเหมือนกันที่ราคาถูกกว่านี้ แต่ว่าผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่เรียกได้ว่าในราคาหมื่นต้นๆแล้วกัน ได้ความจุเยอะ ได้สเปคที่เรียกได้ว่าคุ้มที่สุดในตลาดในตอนนี้ก็ว่าได้นะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้นะสำหรับ POCO เอ็กซ์ ห้า Pro ห้าจี นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอแบบ AMOLED สิบ บิต นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับ หน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh หน้าจอตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ รองรับตัว เอช ดี อาร์ เท็น ด้วยนะสำหรับหน้าจอของ POCO เอ็กซ์ ห้า Pro ห้าจี นะครับในส่วนของตัวชิปประมวลผลนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ตัวนี้เป็นชิป Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้าจี นะครับ ชิปตัวนี้ก็เรียกว่าน้องๆตัวท็อปแล้วกันนะครับ สามารถเล่นเกมแบบปรับสูตรได้หลายเกมเลยล่ะ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการพลังงานถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะสำหรับชิปตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ POCO เอ็กซ์ ห้า Pro ห้าจี มาพร้อมกับกล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ มีกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล มีกล้อง macro สอง ล้านพิกเซลมาให้ใช้งานกัน ส่วนตัวกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น MIUI สิบสี่ นะครับ for Poco นะครับที่มีพื้นฐานบน Android สิบสอง แล้วก็ในเรื่องของหน่วยความจำ RAM ROM ก็อย่างที่บอกไปนะครับ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่และระบบชาร์จเร็วนะครับ POCO X ห้า Pro ห้า จี นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็วที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับถือว่าเป็นตัวที่ชาร์จเร็วที่สุดในมือถือที่ผมนำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้เลยนะครับก็ถือว่าภาพรวมนะครับถ้าเกิดว่ามีงบประมาณเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมคิดว่า POCO X ห้า Pro ห้า จี เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากๆนะครับแล้วก็ได้สเปคที่เรียกได้ว่ามันใช้งานได้สบายๆ หนึ่งถึงสอง ปีสบายๆสำหรับมือถือเครื่องนี้นะเป็นการลงทุนที่ผมคิดว่าค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับ POCO X ห้า Pro ห้า จี นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ห้า รุ่นมือถือที่มาพร้อมกับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ความจุเยอะๆของสมาร์ทโฟนก็ไม่ได้ราคาสูงแล้วนะครับก็อย่าง TCL สี่สิบ SE ตัวนี้ก็ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อนๆก็ได้ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แล้วนะครับแล้วก็เป็นความจุที่ผมคิดว่าเหมาะสมกับการใช้งานระยะยาวประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าเราสามารถเก็บข้อมูลได้เยอะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แค่การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอแอปบางตัวนะครับมีเก็บข้อมูล Data ค่อนข้างเยอะอย่างโดยเฉพาะ ไลน์ อย่างเงี้ยบางทีบางคนก็เจอปัญหาว่าใช้ใช้มือถือไปไม่ได้ถ่ายรูปเลยทำไมอยู่ดีเมมมันเต็มเพราะว่าแอป ไลน์ นะครับมันมีการเก็บข้อมูล cache ไว้เยอะมากเวลาที่เราส่งรูปอะไรกันอย่างเงี้ยใน ไลน์ ครับก็คือเก็บข้อมูลไว้ในแอป ไลน์ มันก็จะกินพื้นที่เก็บข้อมูลไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยยุคนี้นะครับซื้อมือถือก็แนะนำความจุเยอะๆไปเลยนะครับอย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดอยาก Play Safe ก็นี่ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มีให้เลือกใช้งานกันแล้วราคาเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็มือถือราคาหมื่นต้นๆเดี๋ยวนี้ก็ได้ความจุประมาณนี้แล้วนะครับว่าแต่เพื่อนๆนะครับรับชมวิดีโอนี้จบแล้วคิดว่าในในห้ารุ่นนี้นะครับถ้าเป็นเพื่อนเลือกซื้อจะเลือกซื้อรุ่นไหนลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยหรือว่ามีรุ่นไหนอยากแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับสวัสดีครับ